Ravenfield หลังจากที่เราลุยสงครามโลกมาโอ้กี่ด่านแล้วนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง20ด่านแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โห19ด่าน ด่านนี้เป็นด่านที่20นะครับ เราจะลุยสงครามอะไรกันต่อ ไปดูกัน อะไรเนี่ย PASSCHENDAELE PASSCHENDAELE โอ้อะไรเนี่ย สนามรบที่โหดร้ายที่สุด ดักโหดร้ายและดำมืด มืดทึบ เอาแล้วเราจะมองเห็นเนี่ยได้ไหมเนี่ยสู้กับอะไรเนี่ย สู้กับทหารเยอรมัน Jäger 1914 winter เราเป็นฝ่ายน้ำเงิน Eagle นะครับ มาจากโลกอนาคตแล้วโหพวกมันมีอะไรเนี่ย ของโหดๆทั้งนั้น เราจะไปลุยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด่านPASSCHENDAELE นะครับ ตรงนี้จะเป็นสนามเพลาะติดกันรัวๆยาวเป็นพืชเลยครับ เราลุยนี่ต้องลุยอย่างรวดเร็วและโหดเหี้ยมที่สุดไปกันเลย โอเค โหลดนานหน่อยนะโอ้ รอนานเนี่ย เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เรามาอยู่ที่PASSCHENDAELE Battlefield 1 Apocalypse โหโหลดโคตรนานเลย Battlefield 1 จุดเกิดตรงนี้เรามีปืน Lewis gun กับลูกโม่.45 กับ SLAM R นะครับ กับ Ammo Bag เฮ้ย Medic Bag บ้างดีกว่าโหPASSCHENDAELE เหรอครับ โหดร้ายมาก เตรียมพร้อม ลุย เฮ้ย ลุย ไปตรงไหนเนี่ย ตามแผนที่ เราจะไปยึดตรงจุดที่เราตรงไปกัน ทางไกลโหดมาก ไม่มีใครไปกับฉันเลย ฉันบุกเดี่ยวเป็นแลมโบ้ใช่ไหมเนี่ย รอนานเป็น 2 3 4 นาที ไม่ใช่ว่าตายโง่นะเพื่อน ไปเป้าหมายด้านหน้ากันพวกคนอื่นไปยึดที่นั่นหมดแล้ว เราไปสับตีนแตกเลย เฮ้ย ยิงกันแล้ว ใช้หินเป็นกำบัง เรามีหน้าที่ยึดอะไร ฮะ เครื่องบินเราตกแล้ว เครื่องบิน bomber เราตกธงธงธงสนามเพลาะกำบัง ตรงมุมนี้ยึดธงก็ได้อยู่นะ โอเค มองไม่เห็นใครเลย เราสู้ในจัง โอ้บรรยากาศมืดมนหน้าฝนใช่ไหมหน้าฝนของยุโรป ตอนกลาง อยู่นิ่งก่อนเพื่อยึดธง ยึดธงได้แล้วเต็มบุก เห็นศัตรูไหม ศัตรูด้านหน้า ไม่โดนใครเลย Reloading ศัตรูบุก มันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน เฮ้ย พวกเยอรมัน แย่แล้วโหดเหลือเกิน เยอรมันบุกมาเต็มเลย ยิงทะลุรั้วไม่ได้ ยิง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  อย่าเมอสิพวก หมอบเร็ว เยอรมัน เฮ้ยมันมีเวฟด้วย เฮ้ยโหลดไม่ทัน Reloading พวกเยอรมันเพชรฝูงเลย ไม่โดนใครเลย ปืนเลวิสโหแท้ๆแต่ทำไมเราใช้กากเลยเฮ้ยเยอรมันมาทางนู้น ทะลุมอง ทะลุล่องเห็นชัดเจนเลย อะไรดีเนี่ย ชูชาร์จ เอาปืนชูชาร์จใช้กระจอกเลย ยุงมากัดอะไรตัวนี้เนี่ย คนกำลังอยู่ในสงคราม ไปทางนู้นเร็วไปกับพวก ปืนก็หนักหนัก ทหารเยอรมัน ทหารเยอรมันมาทางขวาอะโหดมากเลย ตายหมดตายโง่เลย อยู่ในบังเกอร์ ร้อนแรงกับ fire Reloading หากำบังดีๆ มันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน เห็นแล้วเห็นแล้ว ติด อะไรเนี่ย เฮ้ช็อต ด้วยปืนกล สนามเพลาะขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวแล้วสนามเพลาะมันอยู่ในสนามเพลาะ อยู่ไกลเหลือเกินใครเนี่ยโอ้ อาวุธเจอแถวนี้ หยิบมาหน่อย ปืนเบิร์กแมนอ่ะปืนเยอรมัน อ่ะเยอรมันก็เยอรมัน วิ่งซิกแซกเดี๋ยวตาย พวกมันเห็นไกลเพราะเป็น sniper สมัยก่อนมีแต่ sniper อย่าวิ่งไปตายโง่นะเพื่อน หลบกำบัง แกไม่ตายหรอก แค่นี้ไม่ตายหรอกข้ารู้ เฮ้ย headshot ใครไม่รู้ Regroup ไม่ได้กรุ๊ปเหรอ ระวังพวกเยอรมัน Reloading เฮ้ยปืนเบิร์กแมน ระเบิดแก๊ส ระวังศัตรูดังๆ พวกเยอรมันเจเกอร์ หมอบกัน โอ้ยกำบัง ไม่มีสมาธิเลยโว้ย ม่านหมอกอ่ะเยอรมัน โอ้ยเก็บไปได้สอง ปืนเบิร์กแมนเยอรมัน บา เอานี่บ้าง บาเรตต้าปืนกลอนาคตระวังเยอรมัน ไอ้พวกเรานี่นะ ไปตรงไหนบ้างเนี่ย จุดที่ยึดต่อจุดต่อไปด้านหน้า ศัตรูอยู่ด้านหน้า ฮะกึ่งอัตโนมัติ อ๋อปืนกลกึ่งอัตโนมัติ ใช้ลำบากจำบนใช่ไหม โดนแต่ไม่เป็นไร Reloading เฮ้ยแย่แล้วเยอรมัน แม CQB กับฉันซะหน่อย Reloading เตรียมพร้อมรับ CQB อยู่เยอรมัน ยิงกดไว้ หลบหลังต้นไม้อ่ะไรเฟิลโดนเจ็บว่า แย่แล้วไรเฟิล เฮ้ยปืนมาติน LMG มาแสนหน่อย เรากำลังยึดฝั่ง ตะวันตกได้ เห็นอะไรไหมพวก แก๊สมาตาทางนู้น เยอรมันอยู่ทางนู้นเต็มไปหมดเลย โอ้ยมายิงใกล้ๆข้างหูทำไมท่านหัวหน้า โทษที มัน มืดไปหมด โอเค ใช้ไอ้พวก อาคารเป็นกำบัง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันกากไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยบ้องใช่ไหม หลบสนามเพลาะ สนามเพลาะอยู่ด้านหน้า เฮ้ยเห็นแล้ว รีโหลดอีก เปิดกระสุนรู้ไหม เห็นศัตรูอยู่ด้านหน้า สนามเพลาะ ระเบิดซาก เฮ้ยยิงทะลุไม่ได้ ประตู บัก ไม่โดนเลยไม่โดนเลย เดี๋ยวแล้วแก๊สมาตัด ลุยทะลุด้านหน้าไม่ได้ใช้ก้อนหินเป็นกำบังแล้ววะ ไปทางโน้นแล้ว โอ้ยอยู่ๆก็โดนซะไงเฮ้ยไรเฟิล โอ้แย่แล้ว เห็นเราชัดเจนเลย เจ็บแฮะ ไม่มีอาวุธเหลืออยู่ ไปหา อาวุธเร็วเอ้ยสนามเพลาะขึ้นไม่ได้ เฮ้ยปืนลูกโม่ โดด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 ปฏิท่านหัวหน้าเอา โดนตุยกดใส่ปุ่มอะไรเนี่ย บ้าจริง เปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนอะไรดีอะ เฮนริเก้ เฮล ริเก้ มืดทึบ ศัตรูพวกเยอรมัน โหดร้ายจริงๆสงคราม แบบ ยาวนาน เห็นอะไรไหม เห็นแล้วตาไม่บอด แต่แล้ว มีศัตรูอยู่บนภูเขา เป็นศัตรูด้านหน้า เฮ้ยทำไมรถถังอะ sniper ซุ่มที่ฐานนั่นเหรอ ปืนอะไร ไปกับฉัน เทศัตรูเหรอ Reloading คุ้มกันฉันด้วย เล็งเป้าให้ฉันด้วย ดูยากแฮะ ไปตามสนามเพลาะนี่แหละ น่าจะ work ขึ้นตรงริมสนามเพลาะ ตรงอาคารตรงนู้นมันอยู่กำบัง reload เห็นศัตรูไหม ศัตรูอยู่ด้านหน้า เยอรมันด้านหน้าเป็นทหารเยอรมันล้วนๆจัดการมัน ลบพวกมันให้หมด เรียแล้วด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีโหลดนาจริง reload เต็มมากองดองหมดแล้วเนี่ยพวกเรา เลยเปลี่ยนอาวุธ เฮ้ยลูกโม่ก็ได้วะ เฮ้ย อะไรละ มันตุยข้าง ปืนนี้ไม่ work ฮะ เลวิสก็ได้ fuck โอ้อะไรเนี่ย ระเบิดโหดจริงๆเครื่องบินกระจุยกระจายไปหมด โอ้ bomber ของเรา ศัตรูมาจากทางโน้น เฮ้ยฝ่าลูกปืนไป ไม่เห็นศัตรูแต่ศัตรูเห็นเรา อย่าโผล่ไปสุ่มสี่สุ่มห้า มองไม่เห็นอะไรเลยโว้ย เราตาถั่วหรือมันตาถั่วเนี่ย สงคราม เลวิส ฝั่งโน้น เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยแย่แล้ว ยิงทะลุกองไม้ มา ได้แล้ว44 เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย อ่ะแถม ว้าว มาจากไหนนี่โอ้โหยิงไกลเหลือเกิน ปืนที่ดีไม่มีเกียร์ยางปืน ข้าไม่ใช้สไนป์ หรือไรเฟิลหรอกเพราะข้าตาทวงไงล่ะ ใครตาแม่นก็ตาแม่นไป ตรงนั้นเป็นด้านหน้าของศัตรู ด้านหน้าศัตรู สาดไปด้านหน้าศัตรู เห็นแล้ว มันยิงเราเพียวๆเผาๆเลย ไปไหนละ คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ แย่แล้ว พวกบ้านั่น เห็นนะเฟ้ย เจอจุดซุ่มสไนดีๆซะแล้ว แย่แล้ว อ๋อโอ้โหยิงบ้องจรวดมาใส่ข้าเลย มองยากชิบ โดนจนได้นะ โอเค เนี่ยแล้วอะไรเนี่ย bomber ไฟเล่าเหรอ ลุกคืบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ลงสนามเพลาะบลุบ ขึ้นทางไหนเนี่ยมองไม่เห็นอะไรอย่าเพิ่มบุก Reloading ที่นี่มืดเห็นสังเกตเห็นอะไรลำบาก ทางโน้นทางโน้น บ้าจริง หลบไม่ได้โอ้โห มันลุยจากด้านหลัง sniper ในพุ่มไม้ บุกจากแนวฝั่งโน้นบ้าง แย่แล้วอะไรเนี่ยหมอก สนามระเบิด เห็น กำลังดักซุ่มอยู่เลยที่ท่า ศัตรูอยู่ด้านหน้า อยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง reload ตอนนี้ลืมไปเลย ไปทางนู้นกันเถอะซากปรักหักพังของ สงครามโลกอันโหดร้าย สงครามโลกนี่มัน เป็นอะไรที่ดูยากจริงๆเฮ้ย สนามเพลาะศัตรูโอ้โอ้แก๊สมาตาด เดี๋ยวนะได้โอ้ยเจ็บนะเว้ย ดักยิงอะไม่ได้แฮะ เฮ้ยศัตรูกำลังมาเพียบเลย มาติน LMG แมสแสน กำลังนัวกันเลย กำลังจะยึดฐานศัตรูได้ครับท่าน อย่าประมาท แย่แล้วพวกมันเยอะเหลือเกิน ไม่รอดชัวร์ ใครจะไป ใช้ปืนนำไปก่อน ยิงก็ไม่ได้ อัพแย่แล้วมันตุยข้างอ่ะ แย่แล้วโอ้โอ้โอ้ตุยข้างนั่นเหรอ ตุยตูดข้าเหรอข้าไปตุยตูดเจ้าบ้าง เฮ้ยภาพสั่นเหลือเกิน frame rate ตก ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย กู CQB อย่าแล้วพวกศัตรูโอ้โห สวัสดีครับ ลูกโม่ฆ่าซะหน่อย เฮ้ยปืน กล รีโหลดลูกโม่เสร็จ นี่เอานี่เลย นี่ปืนบ้องซะหน่อยโอ้โอ้แย่แล้วโอ้ ไม่ตายได้ไงเนี่ยโหกว่าจะตายขาดข้าจะตาย โบกโบกศัตรูกำลังล่าถอย แย่แล้วเพียบเลย ขึ้นสนามเพลาะไม่ได้สวย สนามเพลาะ มันก็ตายเราก็เกือบตายโอ้ย หน่อย reloading กลืนสีมันกลืนจังเลยไอ้พวกเยอรมันพวกนี้ ไปทางโน้นก่อน ศัตรูอยู่ทุกทิศทุกทาง ทางโน้น มันอยู่ตรงไหนระบุเป้าหมายให้ฉันด้วย แล้ว รีโหลดหน่อย ฮะ โอ้อ้า แย่แล้วมองไม่เห็นมัน จัดการฝากจัดการด้วย บ้าจริง ศัตรู เหมือนหนูติดจันกำลังอยู่ในสงครามนั่นเหรอ วิ่งเป็นหนูติดจันเลย เดี๋ยวแล้วอะไร สงครามอันมืดมิดน่ากลัว เฮ้ย จะจัดการฆ่าเหรอ ไม่ง่ายนักหรอก มันก็ไม่ยากหรอกแต่ก็ไม่ง่ายหรอกน่า เป็นไงบ้างครับท่าน ไปต่อไปไม่ต้องสนข้า ศัตรูกำลังล่าถอย เรากำลังได้เปรียบ พวกเยอรมัน เฮ้ย ศัตรูตาไวจัง เราชนะครับท่าน แต่ สงครามยังไม่จบนะทหาร ชนะด่านที่20มาได้ ด่านนรก PASSCHENDAELE Battlefield 1 Apocalypse สมเป็น Apocalypse จริงๆ โหดร้ายจริงๆ เป็นไงเพื่อน ยากชิบ กว่าจะรอดมาทางนี้นะเราไปที่อื่นกันเถอะ เฮ้ยระวังซะศัตรูอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้พบศัตรูพบศัตรู จัดการสิ ในที่สุด เฮ่อทีวี Sleeepy gamer ก็ชนะ ด่าน 20 สงครามโลกครั้งที่1 ด่านที่ 21 เราจะไปลุยอะไรต่อไปนั้น จะโหดแค่ไหนนั้น โปรดติดตาม Ravenfield โหดจริงๆนะครับมองอะไรไม่เห็นเลย นี่แหละสงครามโลกครั้งที่1ที่แท้จริง พวกเยอรมันเจเกอร์นี่ก็ โหดไม่เบา โอ้ยโอ้ยติดสนามเพลาะ พวกแกไปก่อนเลย พวกเจ้าไปก่อนเลย ฉันขอเตรียมตัวอะไรสักอย่างก่อน Ravenfield จบ